เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของพี่สาวรังสิตหลักร้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โทรมาบอกน้ำเชียงวดว่างหันก็คือ6กับ4เนาะค่ะ เอาน้ำเชียลืมเขียนค่ะ เลขออก603ค่ะท่านผู้ชมนี่สถิติของเพิ่นที่เพิ่นบอกน้ำเชียมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมไปค่ะไปตามว่าเพิ่นจะได้ตัวใดงวดนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาตามนัดค่ะ นอนไปนอค่ะ
ค่ะ อ๋อ ยังจ้า
โอ้ค่ะ กันกินข้าวแลงกับหยังค่ะ
อ๋อ มื้อนี้กินแกงไก่จ้า
<laughs> โอ้ค่ะ หาบ่ยากดอกค่ะอยู่บ้านอยู่รังสิตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยู่เลาะตลาดค่ะ หาง่ายค่ะคิดฮอดเซียรังสิตค่ะ
ค่ะ อ๋อจ้า ตลาดแหล่งกับข้าวค่ะ
แม่นแม่นค่ะคิดฮอดเซียรังสิตค่ะ อยากกินหยังก็ได้กินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันบัดนี้น้ำเชียสิมาตามเลขหลักร้อยเด้อค่ะ
อ๋อจ้า
อันน้ำเชียนอกเรื่องได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
พอดี พอดี FC เพิ่นคอมเมนต์ว่ารู้จักกันกับพระบวชใหม่ที่เพิ่นปล่อยเลขหลักร้อยเข้าดีๆแม่นผู้เดียวกันบ่ค่ะ
บ่จ้า ไอ้ช่องบ่าวเฒ่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ บ่จ้า เพราะว่าอันนี้ไอ้หลวงน้าเพิ่นอายุจะ60กว่าแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ เพิ่นเป็นน้องซ้ายแม่ละจ้า
อืมค่ะ อันเห็น FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ
ค่ะ เลขก็สิเป็นสูตรเดียวกันเดะเนาะน้ำเชียว่าค่ะ
สูตรมันก็มีตรงกับเลขมันออกมา มันก็ตรงกันได้อะจ้ะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่าสูตรที่เพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นเคยเอายกสูตรให้อยู่ค่ะบอกเอาไปคิดเองบอกโอ๊ยตั้งหลายสูตรมันคือบ่แม่นชุดเดียวอะค่ะเพิ่นจะมีสูตรทั้งเบิดก่อนสิเพิ่นสิมาตัดให้มันสิมีหกสูตรอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นก็จะมาเบิ่งว่าทางเดินเลขเพิ่นมันมาทางใดมาตัวใดนะคะเพิ่นจั่งสิเอามาสรุปให้
แล้ว ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็อยู่ไสก็รึค่ะที่อั่นหลวงน้า
อยู่ยโสค่ะ อยู่ยโสค่ะ
ค่ะ หลวงน้ารึหลวงลุงน้อค่ะ
หลวงน้าค่ะ น้องซ้ายแม่จ้ะ
อืม ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ชี้แจงแล้วเด้อค่ะ น้ำเชียเห็น FC เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็โทรมาถามสิเป็นตัวเดียวกันเดะเนาะน้ำเชียก็สิแม่นก็สิสูตรเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ มัน
ค่ะ
คันชนกันก็ดีแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่นอยู่จ้าเพราะว่านี่ก็จะเอาเลขมาเบิ่งกันมาเบิ่งว่าถ้าสมมุติว่าไปตรงกับเลขอย่างของแอดยืนน่ะค่ะเพิ่นหลักร้อยกับมันก็มาย้ำเราว่าเออเราก็สิตัวใดที่เราสิหนักสิเน้นได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าบ่แม่นว่าเราได้เลขมาผู้เดียวแล้วโอ๊ยเรามั่นใจแล้วเราก็ใส่โลดบ่แม่นเด้อจ้า
อืมค่ะต้อ
เพราะว่าก็สิไปเบิ่งค่ะเพราะต้องเอาไปเบิ่งหลักใช่แม่นอยู่ค่ะ
งไปเบิ่งหมู่อีก ค่ะ อ้าว งวดนี้เป็นตัวใดค่ะบาดนี้
งวดนี้เป็นเพิ่นให้มามีสามโตที่มันตัดบ่ออกน่ะค่ะมี 9มี5มี8
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า8นี่เพิ่นว่ากำลังอ่อนกว่าหมู่อะค่ะ
958 อัน
งวดนี้เพิ่นให้มาก็คือมี9มี5มี8แต่8นี่เป็นกำลังที่อ่อนกว่าหมู่อะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า
958
8แม่นอยู่จ้ะ8 น่าจะไปเกาะติดอยู่เป็นอาจจะเป็นหลัก10อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
8 จะเป็นหลักสิบค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวเน้นถ้าเน้นน่ะคือ9กับ5นี่เพิ่นบ่อยากเน้นตัวใดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าให้ซื้อไว้หน่อยอะค่ะให้กันไว้อะค่ะ 9กับ5แต่ว่าเน้นที่5เป็นหลักค่ะ
อื ม ค่ะ 9 กับ 5 เน้นไปที่ 5 ค่ะ
ค่ะ
เน้นไปที่ 5 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขหลักร้อย งวดนี้เพิ่นได้3โตวเด้อค่ะท่านผู้ชม 958 ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เอา 8 ไปไว้หลักสิบค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็สิเขียนไว้ให้3โตวเด้อค่ะหลักร้อยค่ะ เที่ยมันไปหลักร้อย <laughs> 8 ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่จ้าเพิ่นเน้นไปที่5นะคะ
8 ไปหลัก ค่ะ เน้น 5 ค่ะ น้ำเชียก็ขีดให้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชียก็ถามให้ FC แล้วเด้อค่ะ เพิ่นก็ว่าบ่ได้ไปเอานำกันค่ะ บ่ได้ไปเอานำกันค่ะ เห็น FC เพิ่นคอมเมนต์แล้วก็เพิ่นโทรมาหลายแหมค่ะ
ค่ะ
อัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ น้ำเชียก็เลยถามพี่สาวเพิ่นอยู่ในคลิปเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็คือเลขวิ่งล่ะค่ะ บางสำนักเพิ่นก็มาชนกันเนาะ ค่ะ
ค่ะถ้าเลขชนกันนี่ถือว่าดีเดะจ้ะเพราะว่าเรามันจะได้เน้นเราได้อะจ้ะว่าเราต้องหนักตัวใดอะค่ะ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้น้ำเชียกะสิรบกวนพี่สาวรังสิตส่ำนี้เด้อค่ะ เอาน้ำเชียกะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะค่ะโชคดีเด้อค่ะงวดนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชมถามให้ FC แล้วเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวเดียวกันเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวเดียวกัน มันก็สิสูตรเดียวกันนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม คือจั่งสูตรเลขหลักสิบล่างจั่งซี้ งวดนี้ก็มาเป็น 907 นี่ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ตัวเก่าเก่ามาเชียร์เพิ่นก็เฮ็ดได้ค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวเก่า 907 นี่ค่ะ หลักสิบล่างค่ะ สูตรมันก็คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับอีกหลายสำนักเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้หลักร้อยมา 958 งวดนี้ได้3ตัวเพิ่นก็เน้นหาเด้อค่ะท่านผู้ชม เน้นหาแล้วก็เพิ่นให้8ไปหลักสิบค่ะ น้ำเชี่ยก็ได้ถามให้ FC แล้วเด้อค่ะว่า เลขนี่มันไปชนกันกับอีกช่องค่ะที่FC เห็นค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันก็เป็นสูตรของหลวงนาเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าค่ะ พี่สาวเพิ่นก็บอกมาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมก็ดีแล้วล่ะ เลขมันมาชนกันค่ะ เลขมันมาชนกันค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิมาเบิ่งเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามที่เด็ดของพอชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเวลาพ่อๆก็เลย มาเอาเก่ามาเชียร์ถามเก่ามาเชียร์อย่าลงไปได้ละ
นี่มาแน่ง
ลี่ มันแน่ <laughs> ถามว่า
ถามยังครับผม
ได้สูตรหลักร้อยเมื่อคืนพากันเฮ็ด จนฮอดตี 1เลยบ่
ครับ
เข้าดีบ่เฒ่า
เขาดีมากเลยครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ปีนี้ว่าไงยังบ่หลุดเลย
ปีนี้เนาะ
แม่นแล้วก็ย้อนไปอีก หลายแม่นจักหน่อยก็คือว่า
จักหน่อย
เป็น
เป็นหยังคือมารู้ตอนนี้เนาะเฒ่า
อัศจรรย์มากเลย ครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชมนำ
ครับผม
อาจารย์เก่ามาเชียร์ค่ะ โอ้เพิ่นมีหลายสูตรค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีผู้ใหญ่สอนค่ะ มีผู้ใหญ่สอนเพิ่นสมองดีค่ะท่านผู้ชมว่าง่ายๆเอา
จริงๆจุดนี้ก็ถือว่าเป็นการสังเกตพร้อม
เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาสิตำโคกบ่นั่นน่ะสิตำบักหุ่ง
ลงมาข้างล่างมานี่
เอาสิตำบักหุ่งที่เฒ่าเดี๋ยวนี้
แม่น
ค่ะทอดไข่ค่ะท่านผู้ชมข้าวเช้า
อากาศหนาวเย็นดีเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้หนาวค่ะท่านผู้ชมอากาศอีหยังคือหนาว โอ้อีกาฮ้องดีดีบอกเลขกัน เอาค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันนะคะเลข พ่อชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ